โอเคยังฮะ โอเคแล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดู บรรยากาศ เย็นๆนะฮะแถวๆสวนสยามนะครับ เบสคาร์สวนสยามนะครับ เราจะมาดู รถว่าของเรามันมีอะไรให้ลูกค้าดูบ้างนะครับ วันนี้จะไม่เจาะจงว่าจะพาดูรุ่นอะไรนะครับ แต่วันนี้จะพาดูบรรยากาศรวมๆของที่เต็นท์นะครับ ว่ามีรถอะไรบ้างนะครับไปเดินดูเลยพี่ก้อง Civic FC นะฮะ Civic FC มี Toyota Vios นะครับ สายซิ่งเราก็มีนะครับ กระบะสายซิ่งเนี่ย ดีมงดีแม็ก เปลี่ยนแม็กมาให้แล้วนะครับพี่ก้องมาดูแม็กหน่อย แม็กซิ่งขอบ 18 มีมาให้แล้วนะครับผม ซูมซะ นี่ครับ วีโก้มีนะครับวีโก้4ประตู นะครับ วีโก้แคป แล้วก็นี่ฮะ สุดหล่อของเรา Fortuner โอ้โห ใครขับก็หล่อแล้วครับตัวนี้ จะบอกเพื่อนๆไว้นิดนึงนะครับบางทีจะออกรถเนาะบางทีลูกค้ากังวลว่าเฮ้ย พี่แจ็คออกรถยากไหมต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับหนูทำค้าขายหนูทำรับเหมา หนูทำรับข้าราชการ คือมันเป็นอย่างนี้ครับผมจะเล่าให้ฟังคืออาชีพทุกอาชีพเนี่ยมันออกรถได้หมดนะครับมันอยู่ที่ โทรมาคุยกัน แล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำว่าให้ใช้เอกสารอะไรบ้างแต่ละอาชีพค้าขายใช้อย่างนี้รับเหมาใช้อย่างนี้ข้าราชการใช้อย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวผมแนะนำให้ออกรถง่ายๆนะครับผมทุกอาชีพออกรถได้หมดผม confirm นะครับผม ปากจะไม่ไปไม่ทันหัวคิดแล้วเนี่ย <laughs> นะครับไม่ต้องแปลกใจว่าเอ้ยพี่ทำไมข้างบ้านหนูอาชีพนู้นอาชีพนี้ออกรถได้ คุณก็ออกได้นะครับขอแค่โทรมาคุยเปิดใจก่อนว่าอยากจะได้รถนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีออกรถให้ง่ายๆนะครับไม่ใช่คิดไปเองว่าเฮ้ยพี่หนูอย่างนู้นหนูอย่างนี้มันจะออกรถได้เหรอ คิดไปเองไม่ได้รถขับนะฮะต้องโทรมาคุยกับผมนี่เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีออกรถให้ง่ายๆ นะครับผม อ่ะมาดูฝั่งนี้ต่อ นี่นะบรรยากาศที่เต็นท์ครับ จะเป็นประมาณนี้ นี่ไอเนี่ยเท่ นิสสันจุกเนี่ย เท่มากเลยเมื่อก่อนนำเข้าคันละล้านกว่าบาทนะฮะโอ้โห กำลังทำความสะอาดเก็บงานอยู่ สวยสวยสวย ไม่เดินดูข้างในนะ มันมืด อ่ะพี่ก้องเดินนำผมไปเลยครับผม เดี๋ยวสรุปอีกทีนึงนะครับผม เอามุมไหนครับมุมไหนครับเอามุมไหนครับเอามุมนี้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวสรุปอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆอยากได้รถนะครับโทรมาปรึกษาผมนะฮะออกรถได้ทุกอาชีพนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำว่าต้องเตรียมเอกสาร1 2 3 4มันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ อยากให้ลูกค้าได้รถครับเอาจริงๆแล้วผมก็อยากขายรถนั่นแหละฮะ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับผม โทรมาคุยครับเดี๋ยวแจ็คสเปโร่ช่วยเองนะฮะ ที่นี่เบสคาร์ออโต้สวนสยาม ไป